Marshall Marshall
หลังจากที่เราสองคนได้สู้งานกันมา มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมอบรางวัลให้กับชีวิต ชิ้นเล็กๆน้อยๆเพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจให้เราสองคนได้สู้งานต่อไปจ้า ถึงเราจะหาเงินได้บ่หลายคือคนอื่น เราก็บ่เคยที่จะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับผู้ใด ยินดีกับสิ่งที่เราภูมิใจ กับสิ่งที่เราหามาได้ บ่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าเงินผ่อน ให้เราใช้ชีวิตในแบบของเราให้มีความสุข เท่านี้ก็พอแล้วจ้า
59,475 บาท
สมใจ
Marshall Marshall.